โอ้ยขึ้นใบเล็กแล้วพี่ใบใหญ่ดิ
ฮะ
ใบใหญ่ดิ
อะไรเนี่ยโอ้โห
โอ้ เดี๋ยวโค้งหน้าก็ได้พักพี่ โค้งหน้าก็พักแล้ว ทางเรียบไหมพี่มิน ทางเรียบไหมพี่ โอ้ยรอบเนียนแล้วอาจารย์50เนี่ยสบายเลย
ได้70อยู่นี่
นะ
รอบขา
อ๋อ